คนเมียงกุง EP 3 ว่าด้วยเรื่องวีซ่ามาแล้ว โอ้ย ข่อยละงึดหลายปวดตับพี่น้องคะ จักสิว่าแนวใด นี่แหละอะไรที่มันไม่เป็นทางการพี่น้องจ๋า อย่าฟ้าวเชื่อ บางทีคนปล่อยข่าวก็เฮ็ดให้คนอื่นดีใจเด้ แต่สุดท้ายแล้วก็โอ้ย หักดิบ สรุปแล้วจั่งใด จ่ายเหมือนเดิม หรือว่ายังไง เป็นหยังมันคือบ่มีอิหยังแน่นอนบางเนี่ย โอ้ย ปากีสถานบ้านฉันเองพี่น้องคะ เพราะว่าดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่แอบดีใจว่า โอ้ย สิได้ฟรีธรรมเนียมค่าวีซ่า สิได้มีคนมาเที่ยวปากีหลายๆ สิได้มีคนมาปากีหลายๆ มาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด เอ้า สรุปแล้วอิหยังนี่ สิได้จ่ายคือเก่าซั้นบ่ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะคะ เป็นข่าวที่มันไม่ได้ผ่านการอัปเดต ไม่ได้เป็นข่าวกรอง หมู่เจ้าก็อย่าฟ้าวเชื่อนะพี่น้องคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการ walk in เข้าไปขอวีซ่าเอง หรือว่าทำ e-visa ผ่านออนไลน์ก็ตามแต่ เจ้าก็ต้องได้จ่ายเงินอยู่ดีค่ะ ขวัญก็ว่าอยู่ว่ามันจะใช่เหรอ เขาจะยอมขาดทุนเหรอ คือเท่าที่ขวัญรู้มานะคะ เขาขึ้นค่าภาษีตั๋วเครื่องบินนะคะ เพราะปกติที่เราซื้อเนี่ยเราก็ได้จ่ายอยู่แล้ว แต่เราจะต้องจ่ายเพิ่ม ซึ่งมันแพงกว่าปกติที่เราเคยซื้อที่ผ่านๆ มาเนาะ เขาก็เลยคิดว่าจะให้ฟรีค่าธรรมเนียมวีซ่าอย่างนั้นหรือ นั่นแหละ ขวัญก็เลยแปลกๆ คือคิดมาแล้วตั้งแต่แรกว่ามันจะใช่เหรอ ปากีสถานมันมีอะไรแน่นอนเหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือวันเนี้ยถึงแม้ว่าจะประกาศเป็นทางการ พรุ่งนี้มันก็เปลี่ยนได้เช่นกันค่ะทุกคน เรานะคะต้องฟังหูไว้หูเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อ 100% จนกว่าเราจะได้ไปสัมผัส ได้ไปเจอ ได้ไปทำเองด้วยตัวเองนะคะ ค่อยจะให้คำตอบได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรจะสอบถามจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง จะได้ไม่เสียเวลา และเราจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดมากว่าจริงๆ แล้วมันใช่หรือไม่ใช่ สรุปแล้วว่ามันได้หรือไม่ได้กันแน่